สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้ตอนเช้านี่ผมมารดน้ำต้นไม้ตามปกตินะ แล้วก็วันก่อนนี่ผมก็เพิ่งทำความสะอาดถอนหญ้าแปลงต้นผักกุ้ยช่ายไปครับ ถือว่าต้นผักกุ้ยช่ายหรือต้นหอมแป้นเนี่ย เป็นพืชที่ดีมากๆเลยในการ ที่มันไม่มีศัตรูพืชเลยนะครับ ก็ทำให้เราปลูกแบบไม่ต้องดูแล วันนี้ผมก็เลยมาขยายมันเพิ่มครับ ตรงนี้มันจะเป็นโซนที่แบบ ว่างๆอยู่หน่อยนึง ผมก็เลย จัดการไปถอนมันไม่ใช่ถอนสิ ต้องขุดเอาทั้งเง่านะครับ แล้วก็แตกเง่าออกมา เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มาปัก ปักหลุมละต้นสองต้นนะครับ แล้วก็ กลบดินให้เรียบร้อย อุปกรณ์ที่ผมแนะนำคือไอ้ตัวนี้ ช้อนพรวนใช่ไหมอ่า ไปซื้อแบบสแตนเลสนะ เพราะว่าเห็นหลายคนใช้แบบ เหล็ก มันจะเป็นสนิมนะ ค่อนข้างอันตรายนะสนิม แล้วก็แบบนี้ทนครับ ราคาก็สามสิบบาทมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ ทนมากๆเลย ไม่เป็นสนิมเลยครับ ซื้อที่ร้านยี่สิบบาทแล้วแหละ แล้วหญ้าผมก็เอาไปใส่ตะกร้าไว้แบบนี้นะ แล้วก็เอาไปไว้สำหรับหมัก หมักแบบสูตรปุ๋ยแม่โจ้ก็ได้ครับ ก็ใช้หญ้าประมาณสามส่วน มูลวัวหนึ่งส่วน แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มสลับไปสลับมาจนเต็มนะครับ จะหมักในตะกร้าแบบนี้ก็ได้ จะหมักในบ่อวงแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลย หรือว่า ใครไม่มีทั้งตะกร้า ไม่มีทั้งบ่อวงก็เอากองครับ กองประมาณ ความกว้างเมตรครึ่ง ยาวเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่จะมีของ แล้วก็ ถมขึ้นไปเป็นชั้นๆครับ อืม แล้วก็จากนั้นก็ มันจะกลายเป็นรูปคล้ายๆพีระมิดเนาะ อ่า รูปคล้ายๆพีระมิด ยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตามใจชอบเลย ทำเป็นแปลงแบบนี้ก็ได้ อาจจะขึ้นขอบนิดนึงก็ได้แบบนี้นะ หรือไม่ขึ้นก็ได้ แล้วแต่สะดวกครับ ก็รดน้ำบ้างมารดน้ำบ้างนะ ถ้าหน้าฝนแล้วก็ ให้เอาพยายามหาอะไรมาคุมเขาครับ จะเป็นพลาสติกก็ได้ หรือว่าเป็นกระเบื้องเก่าสังกะสีอะไรก็ได้ครับ ปิดปิดไว้ไม่ให้เขาโดนน้ำเยอะเกินไปนะ แล้วก็เพราะว่าถ้าโดนน้ำเยอะเขาจะแฉะนะ อ่า วันนี้ก็ มาให้ดูแปลงตัวนี้แค่นี้ครับ บอกอย่างเดียวเลยว่าคุ้มสุดๆในการปลูก เวลากินก็ไม่ต้องเด็ดไม่ต้องถอนนะ แค่เอากรรไกรตัดใบออกไปกินก็พอแล้วครับ สวัสดีครับ